สวัสดีค่ะ เช้าวันจันทร์ที่ 28 นะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่การไฟฟ้าบางกรวยนะคะ อยู่ที่การไฟฟ้าบางกรวย เป็นการไฟฟ้าฝ่ายผลิตที่นี่คนเยอะมากค่ะ วันนี้เรานำทีมงานนะคะมาออกบูธนะคะ เอาตู้กาแฟมาตั้งที่นี่ประมาณ 3 ตู้นะคะ แล้วก็พาทีมงานมาออกบูธจะบอกว่าธุรกิจตู้กาแฟหยอดเหรียญของเราเนี่ยนะคะ นอกจากว่าคุณมีตู้กาแฟหยอดเหรียญแล้ว คุณซื้อแฟรนไชส์ของเราไปแล้ว รายได้ที่คุณมีอยู่ก็คือ คุณจะได้กำไรจากการขายใช่ไหมคะ แก้วละ 5 บาทนะคะ ขาย 10 บาทคุณได้ 5 บาท ขาย 10 บาทคุณได้ 5 บาทนะคะ แต่ธุรกิจนี้มันไม่ได้จบแค่คุณได้กำไรจากการขายกาแฟนะคะ คุณสามารถนะคะตั้งทีมงานออกมานะคะก็เรียกทีมงานฝ่ายขาย คุณสามารถไปตั้งบูธที่ไหนก็ได้ หรือแนะนำให้คนมาซื้อตู้กาแฟ คุณยังได้ค่าแนะนำนะคะ จะบอกให้ว่ามันเป็นธุรกิจที่สุดยอดจริง ๆ ได้กำไรจากการขายกาแฟแล้วนะคะ แก้วละ 10 บาทเนี่ยนะคะเราคุณให้ได้ 5 บาท แต่สิ่งที่มันซ่อนอยู่นะคะก็คือเมื่อคุณมีของดีคุณคงไม่เก็บไว้ใช้คนเดียว คุณจะต้องบอกต่อกับพี่น้องเพื่อนฝูงให้รู้จักกับตู้กาแฟ ตู้นี้ถูกต้องไหมเมื่อทุกคนเขาอยากมีตู้กาแฟแบบคุณนะคะ คุณจะได้ค่าแนะนำอีกนะคะ เป็นธุรกิจที่สามารถต่อยอดอีกนะคะ และช่องทางที่3นะคะก็คือช่องทางจากผงกาแฟดิฉันจะบอกว่าธุรกิจตู้กาแฟหยอดเหรียญเนี่ยนะคะ คุณซื้อแฟรนไชส์ไปนะคะ คุณเอาไปตั้งที่ไหนก็ได้ในทำเลที่พอเหมาะพอเหมาะนะคะ 4 เดือนถึง 6 เดือนคืนทุน คุณไม่ต้องยืนขาย คุณไม่ต้องเฝ้าร้านมีรายได้ 24 ชั่วโมงนะคะ
เดี๋ยวผมจะให้ดู
มี 24 ชั่วโมงเลยนะคะ เรียนเชิญกันได้เลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่การไฟฟ้าบางกรวยนะคะ คนเยอะมากนะคะ หลายคนกำลังจะเกษียณในเดือนตุลาไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรก็เลยมาลงทุนที่จะซื้อตู้กาแฟของเรา ซื้อแฟรนไชส์ของเรา แล้วก็เอาไปให้ลูกให้หลานนะคะ ได้เงินจากการเกษียณมาหลายล้านนะคะ ไม่รู้จะทำอะไรนะคะการจากการเกษียณเนี่ยรับรองเลยลูกหลานจะมาหาเยอะแยะเลย เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเขาก็คงอยากจะมาได้ของรางวัลอะไรนะคะดิฉันแนะนำว่าให้คุณซื้อตู้กาแฟหยอดเหรียญเครื่องนี้นะคะ ให้เด็กเขาไปต่อยอดธุรกิจนะคะค่ะก็วันนี้ก็ขอแนะนำธุรกิจตู้กาแฟถ้าสนใจนะคะ inbox มานะคะ สนใจ inbox มานี่คือทีมงานของเราที่มาออกที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตบางกรวยนะคะ เช้าวันนี้นะคะ เช้าวันนี้ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวยมาก